สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ตามติดๆนะครับ เราอยู่ในบรรยากาศกองถ่ายของละครเรื่องแม่ปูเปี้ยวครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ วันคล้ายวันเกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยานะครับ ผมก็เลยได้เซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ จากครอบครัวคนรักโหนทุกคนนะครับนำฟู้ดทรัคมาเลี้ยงที่กองถ่ายครับ โอ้โห นี่ข้างหลังเราเห็นไหมนี่ เห็นไหมทุกคน เนี่ยนี่นะครับแฟนคลับนะครับเอาฟู้ดทรัคมาเลี้ยงให้กับทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกดีใจมากขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับ ครอบครัวคนรักโหนเนี่ยอยู่กันมานานมากๆแล้ว ดีใจมากๆนะครับ ที่ทำให้กองถ่ายนะครับ ได้อิ่มหนำสำราญกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรทานบ้างนะครับเป็นไงฮะ วันนี้แฟนคลับผมเอาฟู้ดทรัคมาให้
โอ้เจ๋งมากเลย เดี๋ยวรอชิมค่ะ
นี่
ดูน่ากิน ดูน่ากินมากเลย เดี๋ยวค่อยมาชมเมนูว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับ ก็วันนี้มีให้ทานแน่นอนคือส้มตำนะครับข้าวเหนียวไก่ทอดนะ มีหลายอย่างนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับมีอาเท่สวัสดีครับ
Happy Birthday คร
โอ้ครัับอาเท่ครับ
บ
แล้วก็มีอาเท่ด้วยตรงนู้นเฮ้ยอะไร แล้วก็มีฟู้ดทรัคที่เป็นเครื่องดื่มนะครับ มีกาแฟ มีชา มีน้ำปั่น มีหลากหลายอย่างนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ สวัสดีครับอาเท่วันเกิดโหน
สวัสดีครับโหนโอ้โหวันนี้วันเกิดโหน
วันคล้ายวันเกิดขอพรอาเท่หน่อย อ่า วันเกิดสิบเจ็ด
อ๋อเกิดวันที่สิบเจ็ดแต่ว่าวันนี้มากอง
ใช่ครับ ครับ แฟนคลับเอาฟู้ดทรัคมาเลี้ยง
ก็เลย ก็ขอให้โหนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เป็นที่รักของแฟนๆแฟนคลับตลอดไป ขอให้มีชื่อเสียงที่โด่งดังยิ่งขึ้นไปนะครับ อยู่ยาวๆนานๆแบบอาเท่ครับอาเท่อยู่มาสามสิบเอ็ดปีแล้วโหนให้เกินสามสิบปี เป็นพระเอกไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับอาเท่ขอให้ร้องเพลงเพราะเหมือนอาเท่ด้วย
อ่า จริงๆเธอน่ารัก
เธอรู้เต็มอกไง ขอบคุณครับอาเท่ครับพี่ดะ
ครับ
วันนี้วันเกิดโหน
โอ้โห Happy Birthday
แล้วก็ แล้วก็แฟนคลับเอาฟู้ดทรัคมาเลี้ยงสองคันข้างหลัง
ครับก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จปุ๊บนี่เลย เดี๋ยวจะเอาน้ำก่อนเลย เพราะว่าน้ำร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็ไปต่อด้วยส้มตำแล้วก็ต้มยำปลาทู
เอ อ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็
เฮ้ย เออ
เออนึกไม่ออกแล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้ก็ให้น้องโหนนั้นมีแต่ความสุขความเจริญนะ Happy Birthday น้องโหนขอให้งานเยอะๆ
ครับ
งานปังๆ แล้วก็มีงานแล้วก็เอาพี่ดาไปด้วย
ขอบคุณครับพี่ดะเออ
เอ อ
พี่ดะ ตอนนี้ละครกี่เรื่อง
ตอนนี้โอ้โหสี่สิบแปดเรื่อง
อุ้ยโอ้นับเมื่อกี้อย่างนี้เลยเหรอ
คือรวมผลงานโหนกับของผลงานพี่ดาไปด้วยเออ
เออ <laughs> ไปเรื่อยอะเราอะ
วัน วันวันนี้ง่วงไปหน่อยง่วงไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวยังไงขอบคุณมากที่ได้เจอน้องโหน
โอเค ขอบคุณพี่ดะ ขอให้อร่อยกับการทานอาหารนะครับ
เออ เอ้ยไปไปเอาเลยได้ไหม
ได้เลยพี่สั่งน้ำได้เลยพี่อยากดื่มน้ำอะไร
เอ้ยจริงไหม อยากได้เนี่ยเอ่อเสาวรสบวกแมงลัก แล้วก็ใส่มะนาว บวกชมพู่นิดนึง
เออ
แล้วก็หยอดน้ำผึ้งไปหน่อย
เออ พี่ก็บอกว่าไม่ไปทำกินเองที่บ้าน
<laughs>
เอาสั่งได้เลยตามสบายครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ผมอยู่กับฟิล์มคุณจิรายุวันนี้วันคล้ายวันเกิดผม
ครับผม
แฟนคลับเอาฟู้ดทรัคมาเลี้ยง
จัดแล้วแก้วหนึ่ง
โอเค
ที่บ้านนะฮะทำเอง
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวนี่นี่ผมรอกินกาแฟต้มอยู่ครับขอบคุณมากนะครับน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากจริงๆครับ
ว่า พี่หนุ่มครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดโหนแล้วก็แฟนคลับเอาอาหารมาเลี้ยงด้วย
ลาภปากจริง ๆ นะครับ ก็ <coughs> I love you จริง
<laughs> ไอ
ๆ ก็น้องโหนนะครับ เป็นดาราที่น่ารักมาก เป็นพระเอกที่ติดดิน ไม่ใช่เตี้ยนะครับ ติดดิน เป็นพระเอกที่เป็นทำตัวง่าย ๆ แล้วก็มีโอกาสร่วมงานกับน้องโหนมาก็ สองสามเรื่องแล้ว ก็ขออวยพร
ครับ
ให้น้องโหนนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักของแฟนๆ เอฟ ซี ตลอดไปนะคร
ครับขอบัคุณครับพี่หนุ่มสันติสุขครับ
บ
พี่วุฒิผู้กำกับครับคนทีวีไทยแลนด์นี่พี่วุฒิชัยวุฒิเทพวงศ์นะครับบอกทุกคนก่อนว่าพี่วุฒินี่คืออาจารย์คนแรกของโหนนะในการแสดงนะครับเข้ามาช่องเจ็ดเรื่องแรกนี่เจอพี่วุฒิเลยพี่วุฒิถือว่าเป็นอาจารย์ของโหนเลยนะครับพี่วุฒิวันนี้วันคล้ายวันเกิดโหนขอพี่วุฒิเกิดเดือนนี้เหมือนกัน
กันยาที่พี่สี่กันยา
กัน ครับวันนี้
สี่กันยา
แฟนคลับเอาฟู้ดทรัคมาเลี้ยงด้วยอยากพี่วุฒิอวยพรโหนหน่อย
ก็ดีใจที่เราเกิดเดือนเดียวกันด้วยอะไรอย่างก็คือเห็น
ครับ
ความเจริญเติบโตของโหนโหนตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ ครับก็ก็ก็ดีใจและได้เห็นการพัฒนาของโหนจากจากเริ่มแรกและจนถึงวันนี้โหนเก่งขึ้นมากและโหนก็เป็นที่รักของคนเยอะแยะของประชาชนคนดูของนักแสดงทั่วไป และวันนี้ขอให้โหนมีความสุขมากกว่าทุกวันที่ผ่านมา และปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของโหนและปีต่อไปก็ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยครับ
ขอบคุณครับพี่วุฒิครับเดี๋ยวพี่วุฒิทานข้าวนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่จอยชวนชื่นครับพี่จอย
จ้า Happy Birthday นะจ๊ะน้องโหนของเรานะคะพระเอกของแม่ปูเปรี้ยวนะคะก็ขอให้น้องมีงานเยอะๆมีคนรักคนชอบทั่วประเทศทั่วโลกเลยแล้วก็ขอให้แม่ปูเปรี้ยวของเรานะโด่งดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณคร
Happy Birthday จ้า
ั บ ครับ ตอนนี้โหนอยู่นางเอกเรื่องแม่ปูเปี้ยวครับก็เนี่ยฮะน้องสมายครับ
ค่ะ
<coughs> พูดเล่นพูดเล่น นี่แฟนคลับที่เอาฟู้ดทักมาครั้งที่แล้วแฟนคลับน้องสมายก็เอามา
อ่า อืม
นะครับมีโต๊ะจีนด้วย
ค่ะค่ะก็ขอให้พี่โหนะคะสุขภาพแข็งแรงมีงานเยอะๆปังๆแล้วก็ขอให้ละครเราเรตติ้งกระฉูดไปเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวลองชิมยังลองชิมยัง
ยังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งก่อน
เออสั่งก่อนสั่งอะไรอร่อยอร่อยน้ำน้ำอร่อย
กินน้ำอะไรเป็นบ้าง
เออลองดูดิน้ำอะไร กาแฟได้ไหมกาแฟ มอคค่าแอปเปิลเขียวน้ำมะนาวเป็นไงน้ำมะนาว
แอปเปิลเขียวดีกว่า
เออแอปเปิลเขียว อันนั้นเดียว
เฮ้ย ตอนนี้มาต่อคิวฮะเอาเอาก้างใหญ่ไก่ย่าง
อ๋อ เอาไก่ย่าง
เอาไก่ย่างครับผม
ครับ
เกิด Happy Birthday เจ้าของวันเกิด
สวัสดีครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you โอ้โห พอดีพอดีเลยแต่ไม่มีเค้กนะแต่เราร้องไปก่อนไม่มีเค้กวันเกิดโทน
สุขสันต์วันเกิดน้องโหนนะ ขอให้น้องโหนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจริญทุกอย่างในเส้นทางที่น้องเดิน ขอให้งานเยอะเงินเยอะตึมตึมทุกอย่างความสุขทุกวันสุขภาพแข็งแรงทุกวัน
ขอบคุณครับพี่แอกครับพี่กิ๊กด้วยพี่กิ๊กอวยพรนิดนึงครับ
ครับ
ก็ขอให้น้องโหนรอรอรอรวยรวยรวยดังดังดังแล้วก็เจอกันนานๆครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ดาพี่ดา
เกิดบ่อยๆครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดื่มอะไรดื่มอะไร
อ๋อ
ดื่มอะไร
เออน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวครับโอ้โหนึกว่าให้
โอเค
happy birthday
อวยพรไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ยพอไปแล้วโอ้ยพอไปแล้ว
โหนสุดแซ่บตำไทยไม่กุ้งแห้งนี่ครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you เราก็นึกว่าสมายทำไมไม่กินข้าวฟิล์ม
อ่า
ซื้อพิซซ่ามาเซอร์ไพรส์ครับนี่
ขับมอไซค์ออกไปนะคนเดียวอ่ะ
ดูดิ โอ้โหจริงเหรอ
จริง
อืมเนี่ย
เก่งเกินนี่
ประมาณแปดกิโลอ่ะ
โอ้โห
เป็นไง
แล้วอ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวไปไหนวะ โอ
ขอบคุ้ณครับ
ยขอบคุณครับถือว่าเป็นของขวัญเลยโอ้
เลยดีกว่า
โห
อุ้ย
โอ้โหคุณฟิล์ม
ครับ
เราต้องคนละชิ้นแล้วล่ะ
เออได้เลย
ได้เลยได้เลยขอบคุณครับแล้วก็ยังมีนะครับขนมอีกนะครับที่แฟนคลับเอามาให้นะครับนี่เยอะมากๆนะครับของกินตอนนี้
ได้เลย
นี่นะครับขนมนะครับขอบคุณนะครับแฟนคลับที่เอาขนมหวานมาให้อีกโอ้ยกินไม่หวั่นไม่ไหวแล้วครับเยอะมากตอนนี้ทีมงานในกองถ่ายแม่ปูเปียวเนี่ยชุลมุนมากกับการทานอาหารนะครับบรรยากาศข้างหลังผมตอนนี้นะครับ
ว้าย มาแล้ว
สวมรอยสวมรอยวันเกิด มั่วดิ้งมั่วดิ้งอ๋อ
เขียวพี่สีเลย
เลย ครับ
น้องมีความสุขสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในการงาน และมีงานออกมาเยอะๆเป็นที่ขวัญใจของประชาชนคนดูช่องเจ็ดแล้วก็มีความสุขในอนาคตมีผลงานออกมาเป็นที่ประทับใจของคนทั่วไปด้วยเถิด
พี่หนุ่มล่ะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขมากๆนะครับ ตอนนี้ภาวนาอยู่อย่างเดียวในใจก็ขอให้อยากให้แม่ปูเป้ของเราเนี่ยแตะขึ้นไปหลักสิบ
โอ้โห
ทะลุขอให้เรตติ้งดีๆ มากๆ ที่สุดที่สุดแห่งปีเลยครับผม
โอเค Happy birthday to you แล้วงงมากว่าเขาเอาลูกอากงมามอบให้คุณโหนทำไมกันเนี่ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเซนี่หล่อมาก
ขอบคุณครับ
อ่ะสมายว่ารูปเหมือนตัวจริงไหมจ๊ะ
อุ้ยตัวจริงหล่อกว่า
ครับขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยนะครับ อยากได้รูปอยู่พอดี
อ่ะอย่าบอกอะไรกับแฟนๆช่องเจ็ด เอช ดี นะครับ
ขอบคุณแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกขอบคุณแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกคนนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
เอากล้องหนูก่อนนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็แฟนคลับ ก็พี่ๆเขาก็กำลังกลับแล้วนะครับ ถือว่าวันเกิดปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ที่แฟนคลับมาเซอร์ไพรส์กลางกองแบบนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทำแบบนี้ให้นะครับ ใช่ไหมพี่แอน <laughs> ปิดคลิปจะปิดคลิปขอบคุณนะครับพี่จอยบ๊ายบายตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจากใจ
ของเขาของเรา
<laughs> ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่เซอร์ไพรส์ขนาดนี้แล้วก็ดีใจดีใจมากตื่นเต้นมากนะครับ น่ารักขึ้นทุกปีนะครับ เราจะรักกันไปแบบนี้นานๆนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ใครที่เกิดวันเดียวกับโหนนะครับ ก็ขออวยพรให้ หรือว่าเดือนเดียวกันนะครับ ก็ขออวยพรให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
คุยกับใครอ่ะ
เอาเพราะคุณอยู่เหรอฮะ
ครับผมนึกว่าคุยอยู่กับผม
อ๋อไม่ใช่ฮะบ๊ายบาย